แต่เอฟเฟกก็เป็นหนึ่งในนั้น
เอเปกก็มาแรง New Queen Street อ่ะฮ่า
ใช่
เอาดีจังเลย0-0หมดเลย เราไม่ต้องมาเติมเกมใครแล้ว ดีใจจัง
ใช่ปิงก็90หน่อยๆอยากเล่นอะไรก็เล่นไม่สนใจ
เฮ้ย ผมหยิบเทเซอร์มาส่องหน่อยดีกว่า เฮ้ย เทเซอร์ภาคนี้ทำผมเขิน เท่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ อย่าหันหลังเทเซอร์ มันโค้งเกินไปแล้ว
It's time to save the world.
ระเบิดได้นี่แบบสะใจน่าดู อ๋อ ลองเลยดีกว่า ไม่ work ก็เปลี่ยนเป็น heal
ปิงง่ายหน่อยปิงปิงปิง ปิงเสร็จก็บุ๊ระเบิดบูทไปเลยแล้วทำไมออกอะไรกันวะ อันนี้มันใกล้กว่าเยอะเลย
นั่นสิ
<laughs> มาออกกันทำไมวะ
เออ
นี่เดินไปเดินอ้อมโลกทำไมกัน
เที่ยว ชมฉากเอ้ยหรือมันเดินตามสายป่ะคุณเปรี้ยว
เหรอ
มันเดินตามถนน
ทางนี้ใกล้กว่าเยอะเลย
เพื่ออะไรอีกฝั่งก็ไม่รัด อีกฝั่งก็รัด ไอ้ที่หลังครับ จังหลัง
Let's go! Let's get this barricade moving!
ฮ่าฮ่า ไปเลยหุ่นพี่ใหญ่
ได้ไหม ฝนตกเหรอเห็นฟ้ามันแดงๆอยู่อะ เราดันรถดีกว่าเรามีหน้าที่ดันรถ
ได้ครับ ผมนี่อีโมดเล่นเล่นรัว
ลูซิโอมันเอาตัวรอดได้อยู่
ๆ จริง
ไปเลยได้ได้
อ้าวมันตายซะก่อน เออ คนไม่ค่อยเล่น DPS กันนะ ดีเลย ตามเกนจิดีกว่า โอ้โห อุ้ย รีคอร์แป๊บ ขอบคุณใจยาย เฮ้ย เกือบทำแก้วหล่น
แล้วใครอยู่อยู่ อยู่อยู่
<laughs> บุ้ม อิ่มระเบิดไหมแคสซาดี้ ช่วยด้วยจ้า เฮ้ยโอ้โห เอาดิแก้ตัวเหรอ
โดนจังระเบิด
ครับผมโดนจีด้วยแหละ
อุ้ย นายไม่วีดแล้ว โอ้เราดันไปตั้งไกลกว่าเลย
เฮ้ยกลัว
ไปกูว่าดันไกลขนาดนี้
กลัวกลัว เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย วืบเดียว เป็นผงไปเลย อ๋อนินจานินจาแรปเปอร์
อ้าว โธ่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
มันในนี่เว้ยมันอะไรวะ เราจะบีดอะแล้วเกนจิแม่งออกไปแล้วมันตายพอดีอะ แล้วมันออกไป
เฮ้ยโอ้โห
เลือด เลือดตั้งเยอะหมด
จังรัดเอาเหรอ
บีดหมดกันบีดฉัน
เจอนี่หน่อยดีว่า
บีดฉันแม่งเฟลเลย
<laughs> เจอดีว่าฉันหน่อย เฮ้ยสวยครับลูซิโอโอ ลูซิโอโอเราได้จัดการ
ทำไมมันมาหาเราอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวตายแต่ล้อยังอยู่
อยู่มันก็บินมาหาเราเฉยเลย
ผมได้ยินเสียงจี
แล้วแบบว่า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกับ แหลกนิดเดียว พี่ใหญ่อย่าไปเชื่อเขา เรามาดีเราเป็นคนดี
เฮ้ยพระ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 
เอ๊ผมเห็นมันแวบๆลูซิโอเราอย่างบู๊อะ
รัชรัชบีรัชบี
รัช
รัชบีรัชบี
บุ้มชักกะลากา
เสร็จเสร็จเสร็จไปเลย
อุ้ย
นะ
ลืมดูเลือดตัวเองปะโถ
มีซิมอยู่นะ
ขอเรียกแท็กซี่กลับบ้านแท็กซี่แท็กซี่ไม่ใช่โอลิซ่าเออ <laughs> แท็กซี่มันไม่ไปมันส่งรถแล้ว ลูซิโอโอเรา
หอดยิงโดนหัวแบบไม่หยุด
<laughs>
อะไรเราชนะอยู่แล้ว
เฮ้ยเรา
ต้อง100 กว่าเมตร
ต้องไม่ประมาท <laughs>
ชนะมันสูงอย่าไปซีเรียส ขอแค่ไม่โยนก็พอแล้ว
จริง
ไอ้ตรงนั้นมันดันขึ้นยากตรงนั้นแบบมันแย่
ใช่
ปกติก็ไม่มีใครดันขึ้นนะ
มุมเสยนะครับ
ใช่
โอ้หลวงพี่ตาย เฮ้ย เกนจินินจาแรปเปอร์
กันหุ่นกันนะ
เฮ้อโว้โว้โว้ ป้าย
ไปไหนอะ
นี่มีแสงออกมา
ไม่ตายเหรอ
เออคุณอยู่ไหนวะ
เหมือนตั้งแล้วจะไม่ตายนะ
จริงด้วยผมว่ายังไม่ตายครับมัน
ไม่ได้ยังเหรอ
ผมได้ยินเสียงมัน ชิปเป๋ง แยกย้ายกัน <laughs> กระจายความเสี่ยงครับ
มีคนซวยถอยด้วย แล้วอยู่ รับเพื่อนๆแล้วกัน
ไปแป๊บ
ไม่ตาย
เฮ้ยรอด โอ้ยดูดมันดูดโอ้ขอบคุณครับ โอ้
โก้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 
เออ
โอ้โห
โหทันเซนเดนอัดห้า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้ซาด
โอ้แม่งทานเดนเดนมา
จริง
จบเลย มันทานเดนเดนมาจะฆ่าแคสซิตี้ได้อยู่แล้วแม่งทานเดนมาเกมเลย
ใช่ ไอ้นี่ก็จะตายอยู่แล้วครับโอลิซ่า พลิกเลยพลิก
ไม่เป็นไรชิวๆชิวๆยังไหวอยู่สบายสบาย
เลย
มันก็ลอยขึ้นมาทั้งหมด
เฮ้ยยังจะโดนอีกนะโอ้ยเกือบขึ้นหุ่นไม่ได้ โอลิซ่าโลมากเลย มันเอาหอกปลาติดตัวผม กินให้แล้วจ้า เฮ้ยเราสเปรย์ใส่หุ่นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
ไม่ตายมั้ง
ไม่ได้ เหมือนว่าแบบให้เจ้าหุ่นเป็นหนึ่งในสังกัดเราอะไรเงี้ย
แคสซิตี้ไม่มีระเบิดแล้วลุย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  โอ้โหมันม่วง
เฮ้ยโอ้โหโอลิซ่ามันปั่นอีกแล้ว
มันม่วง กลับมาชนะอีกแล้วทำซีเรียส
แบบ ชิสบายสบายเลยเกมนี้
เออสบายสบายซีเรียสเออ
เฮ้ยผมกินประทัดยักษ์มาเรียบร้อย
ชิวแล้ว
นี่แน่ยิงแล้วเก็บกวาดเฮ้ยหวัดดีหนูหนู
ไป
แย่ละ
นั่นแน่
หุ่นจะแตก
อ้าวงงดิใช้หมัดต่อยระเบิด
เฮ้ยแจ๋ว
Robot secure. Repeat. Robot secure.
ง่าฮ่าฮ่าโดนด้วย
<laughs> ต่อยระเบิด
ระเบิด
เรายิงไป3 เม็ดแล้วต่อยไปหนึ่งทีระเบิดแตก
ใครมาตบผม
มันจะเอามายื้อไว้เวลามายิงมันก็แตะสามตัวแล้วก็ตี
ฮ่าฮ่า โคตรเอาอ่ะต่อยระเบิดอ่ะ
ต่อยระเบิด
เฮ้ยโรบอตโต
เห็นหรือพี23 what the fuck
อุ้ย
มันไล่ยิงตูดแล้ว
อะไรยิงตูด
โดนถีบ
ระวัง หลวงพี่จะสอยตูดคุณโอ้โห
เฮเซอร์นายไม่เห็นเหรอ
เรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวมาเล่นกันไหม
ได้ครับไว้มาเล่นกันใหม่ครับ
บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายจ้ะ
ครับไว้เจอกันครับ นี่ฉันมองอะไรของเทเซอร์เดี๋ยวมัน เฮ้ยภาคนี้นี่เท่เลย <laughs>
Three times the charm.
พักบ้างดีกว่า